สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวรัตน์สิพาพี่น้องมาลุยหาปลาข่อนค่ะนี่มีบวกหนึ่งเข้ามาหอดแล้ว มื้อนี้พาคนหน่อยมานำ มากับคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องอันดามานำน้องอันดาสวัสดีค่ะ โอ้ยเก่งมากเลยค่ะลูกโอ้คือหวายงามแท้
สวยๆเลย
<laughs> มื้อนี้ให้เพื่อนนั่นมานั่งเฝ้ามีหมองนั่งค่ะพี่น้องก็เลยเอามานำ
เอาแม่เนี่ย
เอาแม่แม่มานำเพิ่นนะ <laughs> ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวอันมื้อนี้เฮาสิสาก่อนน้ำยังหลายอยู่แต่ว่าปลาก็หลายอยู่
เอาของ
มื้อนี้เตรียมอาวุธพร้อมบ่คุณยาย
ค่ะ
เตรียมอาวุธมาพร้อมใส่พุ่นน่ะ
นี่
กระป๋องกระแป๋งมีอัน ตะกร้าพร้อมสวิงพร้อมพี่น้องมื้อนี้ ครบ เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่หาแนวมาใส่มื้อนี้เตรียมมาพร้อม <laughs>
เดี๋ยวมาพร้อมเลยค่ะ
ไอ้ค่ะ นั่นมาพร้อมเลยคุณยายว่าไปค่ะไปลุยนำกันค่ะ
เอาบวกหอยสาอยู่บ่วะมันจังไร
สาบวกไงเลยก็ได้แม่
เนาะ
อืม
ถือว่าบวกง่ายเด้
ค่ะพี่น้องน้ำก็หลายอยู่แต่ว่าปลาก็มีอยู่ค่ะ มื้อนี้เฮาสิสาเอาขันคู่สาเอาแต่ว่าก็มีฮอยหมู่เพิ่นมาสาไปแล้วล่ะ แต่ว่าปลาก็ยังหลายคือเก่าอยู่ อ่ะ
แม่จ้าขนมให้หนูหน่อย
แป๊บนึงค่ะ
แม่คุณแม่เหรอ
อ่าเดี๋ยวแม่จับปลาหมองนี้กันนี่
แดงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใส่ใส่ใส่ รถคาบ่
มาแล้วไปแล้วถามตูกง่ายเลย
รถคาเหรอ ใส่
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นั่น
กำลังประกวน
นั่นได้แล้วปลาคอ
กำลังประกวนนะ
ปลาคอปลาคอ เอ้ยแม่ได้แล้ว แม่ได้แล้ว
แม่ได้แล้วเหรอ
โอ้ อ้าให้นางได้แล้ว
โอ้ ยังไม่เสร็จยังมาให้นาไปดูหน่อยดิ
โอ้นั่นนั่นได้ปลาหมออีกแล้วนะ
ให้นาไปดูหน่อย
นั่นนไปดูหน่อยอันดาอยู่ใกล้ๆนะลูกไม่ต้องลงมาหาแม่นะ เดี๋ยวมันสิเอ้ยอย่าจับอย่าจับมันสิโดดออก โอ้นั่นปลาคออีกแล้ว
ยังมาคออีกแล้
น่ะ อืม
ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ต้องงุ้มนี่นี่เนี่ย
ขอให้นาจับ
นั่นอันดาดูเดี๋ยวอันดาดูเดี๋ยวนั่นเนี่ย
อุ้ย ทำไมมันดิ้นได้อะ
อืม
มันเต็ โหลดเหรอ
อืม แม่ลูกนี่แม่ได้เตรียมโดด นั่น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 พอโอ้ เตรียมโดดอีหลีวะ
กระโดดอีหลี
อย่าลงมาอย่าลงมานั่งหันน่ะนั่งรอแม่หัน อืมเนี่ยปลาหมอ แต่ปลาหมออีกแล้ว
ปลาหมอ
ปลาหมอค่ะอืม อ่าแม่ได้แล้วเห็นไหมล่ะ มันสิโดด
เอา เอามา
มันเตรียมโดดอีหลี
อยากมา
มันสิอยู่อันข้างๆมันสิโดดดอกแม่ปลาคอมันจะตัวง่าย
นี่ปลาคอดินี่ปลาคอ
นู่นนู่นนู่นปลาดุกน่ะ
แม่
ฮะ
ปลาคอ
คุณแม่ปลาคอ โดนปลาหมอบอกหลายหนึ่งคุณน่ะ
จับไม่ได้เลยมันหนีไปแล้วอ่ะ
อืมนี่เดี๋ยว อืม อืมปลาคอเหมือนตีนนี่แม่อยู่นี่
ไหน
คุณจะจับเครื่องหมูมาเลย
นี่คือปลาคอ
นี่จับปลาคอ
อืม พูดพูดพูดมาแล้ว อย่ามันโดด
อ้าวเดี๋ยวมันโดด
อย่ามันโดดไปฟังพูด
อ้าวปลาตัวนึงปลาตัวนึง
ไปยังไงเนี่ยปลาคอแท้เลย
ปลาคออ้าวอ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้มันกระโดดเหรอ
โดดออกจากถังแม่บอก ปลาคอ
อ๋ออ๋อ
จับใส่จับใส่ เอาล่ะ จับบ่ได้ซ้ำอันดา ข้างล่างแม่นี่ล่ะ อืม เอาอันนี้เอาเอามาใส่ถัง เอาอันนี้จะอันนี้เอาเอาอันนี้เอาแม่เอา ถังมามันโดดออกจากถังหรอก ปลาคอ
แม่ปลาตัวนึงปลาตัวนึงโอ้
จับมาจับมา ถังมา เอามาเอาอัน
เอาเต้ามา
นึกว่าปลาดุกอันเห็นนะอันนู้นปลาดุกตัวใหญ่โอ้ยจะฝ่าเด้อจะฝ่าเด้อ
มามาเต้ามา
จะฝ่าจะฝ่าเด้อจะเอาอัน
มันมากัดมือหนูหรอกหนูจับ
บ่กัดมือหนูหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นแต่แต่ขึ้นน่ะจะฝ่าจะฝ่าจะฝ่า อันดาอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ไม่หนูจับ
อันดาหามย่างอันดาหามย่าง โอ้ยลูกก็ได้
หนูจะตาย
ลูกก็ได้
แม่บอกกี้
ป้าดพี่น้องเบิ่งปลานั่น
โอ้ โอ้
นั่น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 โอ้ปลาดุกบักย่างหลายเลยค่ะอืม
ว้ายแกรู้แม่รู้ป้า ป้าของหนู
อืม
ตรงนี้ตรงนี้พี่น้อง
โอ้
รู้ว่าอันดาได้ปลา
อันดาได้ปลาอย่างเนาะดีใจใหญ่เลย
นี่ดูนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
ปลาหลาย โอ้
โอ้
เต็มเลยค่ะพูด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 
โอ้ พ่อแม่โอ้ โอ้
อืมลูกตัวเก่งอย่างนี้ เด้อพี่น้องเบิ่ง
ไม่รู้ได้นี่นี่
เจ็ดโอ้โอ้จับได้ อันดาจับโดดหนีแม่จับเอง
อยากให้หนูหน่อยโอ้
มันถอยถอยถอยนั่นโอ้ย ปลาพี่น้องมึงดูนะ ปลา
ไหน
โอ้
สลิดโอ้ตัวบักใหญ่เลย
โอ้
ย
ไหนอ่ะ
ได้ละ
ไหนอ่ะ คนนะ
อันดายืนอยู่ตรงนั้นห้ามลงมาลูกป้าพี่น้องมึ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 งกู
แล้วค่ะ
ไหน
น่ะแม่บักใหญ่เลย
อ่ะโอ้ จับแล้วแล้ว จับแล้วแล้ว
ชึบแม่จับแล้วอันดาจะลงมา มึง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 
อ่านออกมาเหมือนมันจะจับหายปลาดุก
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง นั่นนั่นนั่นโอ้หมุนตีนแล้ว เนี่ยเห็นไหมนะอันดาจับตัวนั้นได้อยู่
โอ้ ปลาอะไรไม่รู้
เออรอก่อนรอก่อนนู่นน่ะปลาดุกไปหาคุณยายนั่นน่ะ ป๊าดเป็นแต่ตัวใหญ่แต่พี่น้องปัวปัว
โอ้ย
ใส่อยู่ใส่ละ
อยู่ ผุ่นอยู่บวกคน หาสิปลาตัวใหญ่อยู่แม่เห็นปลาดุกประเด็นนี่ เห็นอยู่บ่ นี่อยู่ใต้หวิงนะเอาหวิงออกเออนั่น
ก็มันก็เรียนมา
อืม
อืม
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ปลาหลายอยู่พี่น้อง สาลงบกแล้วอันนี้สาที่ละโอ้โอ้โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สาที่ละมอง โอ้
โอ้
พุ่นพุ่นพุ่น ปลาอย่างน้อยนี่บัวบัวอยู่นี่ว้ายคือแม่ใหญ่แท้
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยปลาสลิดบ่
จะเถียง
ปลาเข็งปลาคือแม่ใหญ่แท้
โอ้ย
พุ่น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  เอาแลนเขาวิ่งเลยเอา
โอ้ยกองตะกูอยู่
พุ่นน่ะของโจโกอยู่คุณยายว่าพี่น้องมั้ง
ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกค่อยๆต้อน
นี่ดูไม่ดูนี่
เอานี่เอาเอาตะแกรงมา เอานี่บ่โอ้ยมีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลยนี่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 กับปลาดุก
ปลาเข็งตัวนี้
โอ้แม่ทวงตัวเลย
แม่นี่กับปลาดุกเห็นไหมน่ะ นี่ตรงนี้ก็ปลาดุกนี่
แม่ของตัวเลย
โอ้
จับ
อืม
นี่ปลาดุก
เลย
อ้าวจ้ารออยู่ตรงนั้นค่ะโอ้ยคนหน่อยก็อยากลงมานำจานเหยียบปลาดุกเด้ยืนอยู่ข้างบนไม่ต้องลงมา
นี่หนูได้มันมันของตัวเลย
จ้าจ้าจ้าท้องโตเลย นี่ค่ะคุณยายนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นป่ะนี่ นี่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 ปลาดุกนี่ตักเอาเลย โอ้ยตักกับบ่ถือหมอ <laughs> คุณยายกับตักเอาก่อนกระชาบมาบัง <laughs> เลยบ่เห็นพี่พี่พี่น้องมาพี่แล้ว อ่าเรียบร้อยอ้าว
เรียบร้อยเหรอ
ไปเลย
โอ้ย ขึ้นอีกแล้ว
ใครล่ะ
บ่เข่าอันดาถอยลูกห้ามลงไปตรงนี้ค่ะ ให้คุณยายจับ
ตรงนี้เราต้องไหลเหรอ
อันดายืนอยู่ตรงนี้ค่ะยืนเฉยๆนะลูก นี่ดูคุณยายจับค่ะ
โอ้ย
เนี่ยดูคุณยายจับอู้ปลาหมอตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ ตัวใหญ่จังเลย
อ่ะอ่ะใช่ใช่ใช่
น่านั่นได้อ่ะใช่ใช่ใช่บอกให้คุณยายเอาไว้ถ้าตักปลาดุกค่ะลูก ปลาดุกมันปลาดุกหลายอยู่นี่
อืม
ปูนโอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง
อืม
นี่ค่ะทุกคน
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 อืมอืม
มาดูด้วยกันค่ะโอ้ปลาหมอตัวใหญ่ค่ะ
อืม อืม อันดา อีไงจังไรจังสิบ่ได้นั่ง
นางบ่ได้อีใหญ่นางบ่ได้ปุ่นอ่ะอู้ปลาตัวใหญ่ดินถวดๆอยู่โอ้ปลาดุกมาแล้วค่ะโอ้ยอย่าจับลูก <laughs> มาทุกคนเอ้ยพี่น้อง ลูกข่อยเช้าใจปลาดุกปลาปลาหนึ่ง <laughs> ไม่ได้นะคะลูกไม่ได้นะคะ <laughs> โนไม่ได้ไม่ได้โอ้ยแม่ใจหายหมด
อันดาอันดา อ่าน
นู่นแม่เฒ่าได้ปลาตัวใหญ่
ใจหายหมด
แม่แม่ใจหายกว่าหนูอีก <laughs> ปลาดุกแลดปลาปลามาลูกข่อยมือเช้าใจปลาปลาหนึ่งว่าหนึ่งมานี่นี่นี่ปลาดุกมาแล้วปลาดุกมาแล้ว
อ่า
ไทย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 มันกับ
โอ้ นางเปียกอยู่ก็มองเนี่ยผู้ค่ะ
เอานี่มันกับว่าเขาตะแกรงเสร็จเลยบัดนี้โอ้ยมึงเนี่ยดำเลยแต่แม่ใหญ่ๆพี่น้อง
อ่าน
เอาปุ่นน่ะปลาดุกหลอดมือแม่เท้าไปเดียวโอ้นางเข็นเอาเลยตัวนี้
อ่าน นางเอาก็มอง
เราก็มองเลยบ่ต้องขยับไปใส่อันดาหามขยับเด้อลูก
อ่าน อันดานางคือยังไงไหม
อืมอันดาดูคุณยายค่ะลูก
อ่า
เออใช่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 
อืม ใช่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 ปลาดุกมาหาขาแม่แล้วนี่มาหมุนยุดๆอยู่นี่
อ่า
อันดาหามจับเด้อพุ่นโอ้คุณยายน่ะจับเอาจับเอาเลยอืม
เอ๊ะก็มองได้บ่ได้ไปใส่เลยวะ อืมอืม
นั่นน่ะโอ้แม่ใหญ่แท้ พุ่น
ต้องนางขันเอาหัวจันบ่ได้
แม่นจะไปกลมดากสั้นจริงดิงบ่ได้เด้ <laughs> มาขันน้ำพี่น้องโอ้มาขันน้ำพี่น้องพี่น้องมาขันน้ำคุณยาย
ก่อนน้ำยายแล้วจ้า
โอ้พุ่นนะครับปลายางหลายเลยสาลงพุ่นน่ะนู่นนู่นนู่นปลาดุกมาแล้ว
อืม
ปลาดุกหรือปลาคอบ่น่ะปลาคอแห้งโดดดองๆ
อืม
อืมพุ่นน่ะคุณยายเข็นเอาเข็นเอาเลย
อืมนาก็มองพี่น้อง
บ่ต้องขยับไปไสเด้อบัดนี้ อุ้ยปลาอหยังนี่คือตัวใหญ่แท้อยู่ข้างหลังนี่ เดี๋ยวมันก็ลงมานี่
อ่า
พุ่นน่ะ เดี๋ยวยาวไปเลยพี่น้องยาวไปเลยเบิ่งคุณยายจับมวนๆค่ะพี่น้อง
อืม
มันโดดไปหมองหันเด้อน่ะ มันโดดไปหมองน้ำแอ่งหน่อยๆหันดิตวดๆอยู่
อืม ไป
ข้างหลังแม่
ท่านเดี๋ยวจับอุ้ยจับสมองนี่จับก่อน
อืม จับมองนี้มองเดียวกับพันไปใส่อู้พุ่นน่ะดินตวดๆอยู่ ปลาอีหยังนี่แม่ใหญ่แท้แนมเห็นหลังนี่ปลาสลิดบ่นะ
กระจริต
อืม
อืม
พุ่นพุ่นพุ่น เอาเอาเอา
อืม
งานโอ้ปลาหมอแม่ใหญ่ๆ อืมเขียนเอาอยู่หมองเดียวเลยบัด อืมสาเอาพี่น้องอันนี้โอ้นั่นปลาดุกคุณแม่เห็นบ่ค่ะเอาเอาเอาปัดเขาเออนั่นปลาดุกอืมคุณยายเข็นนะปลาเข็งอยู่หม่องเดียวพี่น้องผุดปลาอย่างเห็นแต่หลังอู้อู้อู้ปลาคอแท้เลยน่ะระวังแต่สิโดดข้ามไปฟังพุ่นน้ำฟังพุ่นกับปีมแล้วเฮาสาไปเมื่อกี้พี่น้องโอ้มึงมึงมึงนั่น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 เห็นข้างหลังอยู่
อืม
อ้อพุ่นน่ะแดงหลายเลยนางเอาอยู่หันละโอ้นั่นปลาดุกเห็นหลังนั่นมันปลาดุกแท้ๆเลยเอาอันนี้ตักแม่เนี่ยเอาตะแกรงอันดาถอยห้ามลงไปค่ะลูกลงไม่ได้นะนี่มีปลาดุกนะมันเหลียนเขาของหนูเหรอหนูออกแค่ยังเห็นเขาอือน่ะเห็นบ่น่ะ
อืม อืม อืม
อืมจะจับเด้อมันสิจักมือเด้ให้มันอยู่ในหันละ
อืม
อืม
โอ้มันดีดด้วยตา
หมดไฟอีแม่ละติ
อืม
ผุนโอ้เอาอยู่หมองเดียวกันพุ่นนะพุ่นนะโอ้เสี้ยวเสี้ยวอยู่เห็นบ่
เลยล่ะ
นั่นนั่นเออเขาวิ่งแล้ว
ก็เสียงเขา
นั่นน่ะเออปลาเข็งอ่ะละ
อืม
มันตัวน้อยห้างเทียกระจับบ่ได้เห็นบ่นั่นอยู่ในหอมหัน
แม่
อืมเยอะแยะเลยค่ะลูก
โอ๊ยโอ๊ย
นั่นโอ้ยยืนดูซื่อๆกะล่มแขวห้างไม่เป็นปลาตัวใหญ่ไปในบวกงานหรอบ่แม่พุ่น
ไป
พุ่นมันจีกระโดดขามไปฟังพุ่นเด้เห็นแลนบึบๆอยู่น่ะเอามาให้แม่เฒ่าตักปลาดุก
อืม
ได้บ่
บัว
พุ่นพุ่นเห็นตัวหลังไวๆไปพุ่นเอานั่นนั่นนั่นอยู่หม่องมือแม่นั่นกวาดตักไปเลยเออเออเอออันนั้นอย่าฉกลงไป
ให้มันเห็นโตกันนะ
เห็นหลังมันไปอยู่
เฮ้ย
ไปนางรอแม่อยู่ข้างบนนู่นไป
โอ๊
อย่าอย่าไปจับเด้อ
ย เรานั่น
ปลาอะไรอ่ะไอ้มันจะไปเหยียบปลาดุกได้ลูกโอ้ย
นี่เหรอ
แม่ไปแล้วแล้วหนูเจอแล้ว
ให้คุณยายจับให้คุณยายจับค่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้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 เขาหน่อยเห็นปลาเขาหน่อยเห็นปลา
ไปจับแล้วไปจับจับ
ไปจับเร็วๆไปจับเร็วๆว่าสัน
นี่บ่
แม่นบ่มึงตัวนั้นบ่
เป็น
แม่นค่ะโอ้หามยางลงไปเด้อถ้าแม่อยู่ข้างบนแม่ลูกไป
อืม
ไปนางรออยู่ข้างบนมันได้ลองหัน
นั่นเหรอ
โอ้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 ปะคอจับบ่ได้ซ้ำเอ๊ะ
จับดี
คือตัวใหญ่แท้บ่แม่นปลาเข็งเนี่ย
อืม
อยากเข้าไป
โอ้ยไม่ต้องลงหรอกค่ะลูกมาหันก่อนมันห่อนมันห่อนนั่งขาแม่ก่อน
หนูเมื่อกี้หนูจับมาได้โอ้ยแม่นี่ไปจับปลา
เออค่ะ
นี่ไงเห็นตัวมันเห็นหางมันเนี่ย
เดี๋ยวเอาขาออกมา
เอาเคลียร์เลยเออ มุดขี้ต้มป่ะแม่แถวเนี่ยมองที่แม่จับมากิน นะปลาหยัง
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้แม่เฒ่ากำเอาเลย
จังไดจังกำเอาเลย
กำพอดี <laughs> นี่ตัวหนึ่งแม่นว่านี่คือจังบุยบุยอยู่นี่
อยู่นี่
แม่พี่ไปตักก่อน
เออแม่นอยู่นั่นนั่นนั่นเห็นหลังอยู่นะ นั่นอยู่ในหันเอาวิ่งเอาวิ่งดีกว่า
ใครอ่ะ
นั่นแหละตักเอา เห็นปะ นั่นเห็นหลังอยู่น่ะ ปลาดุกกับปลาเข็ง คือปลาเข็งปลาเข็งปลาเข็งแม่เขาแล้วนะ เออ
อืม
น่าน่ะผู้หญิงให้นั่นอ่ะ
โอ้อย่าปลาหมอโอ้ยปลากระดี อ้าว มันได้ถอยค่ะลูก ถอยออกมาค่ะ เดี๋ยวให้คุณยายจับก่อนปลามันสิดีดขี้ดินใส่ หนูเอาถังหนูขึ้นไปข้างบนไปลูกไปโอ้คุณแม่เท้าจับเอาจับเอา มันสีหมนอยู่ขางคู่หันละแม่ นั่นน่ะโอ้ตรงนี้เบิ่งไง นู่นนู่นปลาดุกปะน่ะอยู่หมองหันน่ะ ปลาหยังล่ะแม่
ใส่ล่ะ
อยู่ในหันละ
โอ้นี่
นั่นนั่นปลาดุกนี่ว่านั่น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 
แน่
โอ้โห
เอา
ไว้ไว้เอาตามให้ได้ตามให้ได้
มันอยู่หันมันอยู่หันละ
มันสิโดดมันสิไปขามไปฟังพุ่นมันไก่น้ำแล้วค่ะหนูไม่ต้องลงมาค่ะลูกหนูยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ
ส่งลงมาเด้ออันดา
มันไปเหยียบปลาดุกเลยไม่มีปลาดุกอยู่ค่ะ เห็นปะได้ปะ แต่ล่อมนั่นพุ่น <laughs> คุณยายแต่ล่อมฟังพุ่นปลาดุกมันลอยไปทั้ง เออ
เอามันบ่แม่นตัวเดียวบ่
มีหลายตัวปะ โอ้ได้ปะ ได้แล้ว
ใจบ่ล่ะ
อืมก็จัง
เอาเอาคนน่ะ
โอ้เขาอยู่
เอามาเอาใส่มาเอาใส่
ปลาหยังละแม่กรอบใส่เลยปลาดุก โอ้ปลาดุกหลาย อ่ะอยู่ในนี่ก็สิน่าสิแม่นปลาดุกอยู่อยู่หม้องเก่า ขึ้นมาล่ะ งนขี้ต้มค่ะพี่น้อง ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งเป็นนางซ่อมอยู่ในตะกร้า <laughs> พุ่น จับปลาเข็งให้ตัวหนึ่งเป็นนางเฝ้าอยู่พุ่น นางอยู่หันละลูก ปลาหมอก็หลาย คือสิมีตัวใหญ่อยู่ในนี้อยู่ดอก มันหังโลม ย่านมันโดดข้ามไปฟังพุ่น
สิปวดเอว
อืมปลาหยังหนูเนี่ย
แต่ก็ดี
ปลากระดี คือจังเหมือนหมองนี่สิมีตัวใหญ่อยู่คันมันบ่หมดดินซะก่อน
อืมอันนี้ปลาเข็ง อืมปลาอย่างหมุนตีนอยู่นี่
เออ คือจังแน่มาเห็นมันบุยบุยอยู่ ปลาดุกหลายแต่ว่าหางลมแห้ง
ปลาเข็ง อืม
อืม มีปลาคอตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ ขันมันบ่โอ้ยเห็นหลังอยู่ เห็นในในหอม
คุณบ่
อืม เห็นบุยใหญ่อยู่หมองนี่อยู่คือจังมิดซีรีป่ะนี่สาน้ำออกหมดแล้ว
หมุนขี้ดิน
อืม
อืม
อืมปลาเข็งใหญ่
อืม
โอ้เก็บเอาเก็บเอาเลย พ่นตัวใหญ่ดินบัวอยู่พุ่น แต่มันหลักหนีอยู่
มันเลิก อยู่หม้องหันมันเลิก
อืม มันเป็นหยังเขาจับนี่เขาเปลงหนาวลงมาเลยเพราะว่าฝั่งนั้นมันสูงกว่า เอาเอาเอาปลาเข็งใหญ่ โอ้ยดีดเขาหอดตาพี่ พุ่น แม่นว่าหลองนี่แล้ว
อืม
นั่นได้แล้ว เออนั่นแหละ นี่ปลาหมอดิบ่ดินใหญ่
จังว่า อืม
อืม ปลาหมอหลาย ตัวกำลังเป็นระทอดเลยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวนั่งซ่อมมันก่อนยานปลาบืนไปหาน้ำสาน้ำบอกแล้วบัดนี้ ปลาคอก็เริ่มบืนแล้ว เบื้องใหญ่อยู่พี่น้องที่ว่าบัวกับบัวแมน นั่น หางปลาเฮ้ยหยังเฮ้ยใบไม้ใบไม้
ของเฮาสิบ่
ปลาหมอวะ
อืม แต่ก็ดี
แล้วก็ดีกับตัวใหญ่อยู่ แม่จะพาหนูไปอาบน้ำแล้วพ่นนะ ถอดเสื้อให้นอนอยู่ข้างบนนั่นดา
อืม
<laughs> มีน้ำอาบเด้อสนอก เจ็บตัวให้ก่อน
อืมอืม
โอ้ยปลาหมอ
อืม คอ
อืมนั่นแหละ เป็นแต่มีปลาหม้องหั้นเออมีอีหลีปลาข่ออืมหมู่อยู่หม้องเทิงก็เต้นลงมาหาน้ำข้างล่างแล้วสรุปว่าบ่มันก็มีแต่ปลาข่อน้อยกับปลาเข็งอืมปลาข่อหรือปลาปลาข่ออ๋อมันโลมแรง
คอ ปลาเข็ง มันหยังอีกล่ะ
คือสิจุดดูแท้
หือมันเป็นอีหยัง
มันก็บ่หมดกี่ต้ม
อืมตะคอ
นั่น <laughs> อยู่นิ่งๆเนียนๆเลย
อืม
อยู่นิ่งๆเนียนๆหม้องหั้นอยู่ข้างคูน่ะหนูว่าน่าสิมีอยู่ตรงนั้นตรงนั้นมันนั่นมันเริ่มมันโดดขึ้นนะนั่นเห็นบ่มีบ่
อืม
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 มื้อนี้อุปกรณ์พร้อมได้หลายอยู่ดอก <laughs> ปลาดุกวะ <laughs> เอาตักเอาอืม
อืม
ตัก
ค่ะ
ตักโดดดองอย่างดีแต่ว่าเอาบ่ได้ให้ล่ะ
อืม
มือเจ้าคือเก่าบ่บ่แม่นปลาดุกได้แล้วบ่
บัว
เอาไปใส่ล่ะ
จังว่า
กระโดดปั๊บปะนึงนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นเออเออเออเอาน้ำเริ่มไหลมาอีกแล้วปลาดุกมันหมุนตมเหมือนเห็นตัวปั๊บแต่ว่าเอามือขวาไปบ่เห็นแล้วดุดลงขี้ตมดุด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 ว่าเป็นปลาว่ามันปลาหลดปลาหมอแม่ใหญ่อยู่กันเออต้องขวดหาจังซั่นบ่มุดขี้ตมแหม
อืม
ปลาอย่างดินดุดดุดดุดไปค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาจับเรียบร้อยแล้ว ไหนคุณยายเฮามาเบิ่งเอาของคุณยายขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งผลงานก่อน โอ้โอ้โอ้ดูผลงานคุณยายค่ะ อ๋อนี่
อืม
ปลาพี่น้องคุณนะปลาคุณยาย แต่ปลาเข็งนี่จะหมอใหญ่โอ้ปลาดุกมันอยู่ข้างล่างเนาะปลาดุกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าอยู่ข้างล่าง
ปลาเข็งแม่ไง แม่
หลายบ่อันดา
เฮ้ย
หลายไหมคะ โอ้
โอ้ย
มันดีดขี้ดินใส่ตาเนาะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคุณยายสวัสดี
ว้าย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอันดา
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้คือสวัสดีสวยหนาคือม่อมเถอะลูก <laughs> ไปค่ะเฮ้า
เราดูกันเลยนะคะ
ไปค่ะบ๊ายบายอันดาบ๊ายบายกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
จะตามเลยนะจ๊ะ